สวัสดีจ้ากลับมาพบกับโลกแห่งการดูดวงเย้โอ้โห เดือนหนึ่งแต่ละคนรู้สึกว่ารักเลือดพอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็เข้าเดือนกุมภาเดือน2แล้วโอ้โห เดือน2นี้ก็จะมีเทศกาลของตรุษจีน ปีใหม่จีนนะคะ แล้วก็วาเลนไทน์โอ้โห มันก็จะหวานๆกันหน่อยนะคะ แล้วก็ตึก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 ใช้เงินกันเยอะด้วยค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปวาร์ปโลกของการดูดวงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง หรือปุ่มตรงนี้กดให้หมดนะคะ ปุ่มแชร์ตรงนี้ก็ต้องกดให้หมดกันด้วยนะคะ ช่วยทันทำมากินหน่อยไว้เราจับพี่จ๋า รวมถึงนะคะคเณชาพันล้านเราก็จะมีทั้งหมด 3 ช่องทางวาร์ปให้ท่านได้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่บ้านดำหรือบ้านทีทีของเราว้าสวยงาม 16,000.4 Subscribe 2 บ้านฝา 5,000 กว่า เกือบ 6,000 Subscribe และบ้านแดงตัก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 ที่ท่านเห็นนะคะโหติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมกันนะคะ สะดวกช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นนะคะ เพราะว่ายืนยันค่ะที่นี่ไม่มีการรับขันไม่มีการสะเดาะเคราะห์ให้ แล้วก็จะทำการเปิดวาร์ปโลกของการดูดวง โดยใช้ไพ่ยิปซีเป็นที่เล่าเรื่องนะคะ อย่าลืมติดตามกันออกไปเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะ เปิดวาร์ปดวงชะตาของผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์นะคะ ว่าเดือนกุมภานี้จะเป็นเยี่ยงไร ขอให้คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์นะคะ จากนั้นท่องนะโมตัสสะสามจบนะคะ ให้ไพ่ได้เล่าเรื่องนะคะ ว่าคุณจะมีความสุขไหม และการดูไพ่นะคะ มันเป็นการแรนดอมนะคะ อาจจะมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องขออภัยณที่แห่งนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเปิดดวงโดยรวมจ้า มาค่ะ แป๊บๆก็กุมภาแล้วเนาะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ดวงประจำเดือนกุมภาดวงประจำเดือนกุมภาได้แก่เปาะโอ้สีดาบเครียดไปอีกแล้วเหรอคะอย่าเครียดสิ ควีนครับรู้สึกว่ากุมภาเป็นเดือนของการทำงานนะควีนคัพออกแทบทุกวันเลยอ่ะพฤหัสก็ออกศุกร์ก็ยังมี โอ้โหจากพัดถือตาช่างเหนื่อยว่ะ หนึ่งถ้วยโอ้หนึ่งถ้วยก็คล้ายๆวันพฤหัสเลยนะคะโอ้เดี๋ยวมูนอีก เหนื่อยไหมต้องบอกว่าสู้ชีวิตนะคะ ใจสู้หรือเปล่าต้องสู้นะพี่นะ สำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปอ3คะแนนจ้า ปล่อยเลยค่ะเหนื่อยนะสู้ๆนะสู้ๆนะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยต้องใช้คำว่า มวลพายุกำลังก่อตัวนะคะอดทนข้ามมวลพายุนี้ไปให้ได้นะคะเพราะคนเกิดวันศุกร์คุณมาติดไพ่เดอะมูนใครที่เป็นสายมูเตลูหรือว่าสายขอบนบานศาลกล่าวหรือขอพรแบบฉันได้ฉันจะเอาตรงนั้นตรงนี้ไปให้เขาคิดนิดนึงนะคะพี่ขาว่าได้ไปแก้หรือยังเพราะไพ่ตัวนี้คือจะไปแล้วก็ไม่ไปสักทีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ก๊อกก๊อกก๊อกเธอมาแก้ฉันได้แล้วให้ไปตั้งนานแล้วทำไมถึงไม่ไปแก้อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะจงรักษาคำพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจงรักษาคำพูดกับตัวท่านเองเพราะไพ่เดอะมูนคือไพ่การติดสินบนกับสิ่งลี้ลับสัมผัสของโลกโอปปติกะโลกของวิญญาณหรือโลกของเจ้ากรรมนายเวรใครเกิดวันศุกร์บอกได้เลยว่าหมุนโลกแน่นอนหมุนโลกคืออะไรเดี๋ยวปวดหัวแป๊บนึงปวดหลังแป๊บนึงปวดเข่าแป๊บนึงหมุนกันอย่างเงี้ยตลอดตลอดตลอดและตลอดทั้งเดือนเลยนะเหนื่อยนะคิดก่อน คิดก่อนคิดเยอะๆว่าเราได้กระทำอะไรหรือว่ายังไม่ได้กระทำจะรีบไปแก้นะคะ ใต้คอมเมนต์พิมพ์ได้เลยว่าอโหสิกรรมนะคะขออโหสิกรรมนะคะรีบพิมพ์นะพี่ค่ะอันนี้เราจริงจังนะจริงจังนะเพราะว่าเปิดมาได้แค่3คะแนนเหนื่อยค่ะ และที่สำคัญใครที่เกิดวันศุกร์นะคะอย่าเพิ่งไปลงสนามรบ เพราะท่านได้ไพ่จักรพรรดิถือตาชั่งคือไพ่ของการน้อยเนื้อต่ำใจเป็นไพ่ของการเรียกร้องความยุติธรรมหรือบางทีท่านอาจจะไปปุบปับรับโชคโดยการหมิ่นประมาทซึ่งหน้าหรือว่าปิดประมาทลับหลังหรือใดๆก็ตามหรือมีเงื่อนไขที่เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะไพ่ตัวนี้คือไพ่ของการเรียกร้องความยุติธรรมและบางคนปุบปับรับโชคโดยไพ่เดอะมูนมันจะส่งผลให้คุณอาจจะไปถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลกันก็เป็นได้คุณต้องระวังมากๆและกระซิบเบาๆใครที่อยู่ต่างประเทศที่อาจจะหลบๆคูๆนิดนึงระวังเจอแจ็คพอตนะจ๊ะที่รักจ๋าเตือนด้วยความหวังดีนะคะ รวมถึงใครที่เกิดวันศุกร์นะคะ Queen Cup ไม่ได้แปลว่าให้ท่านทำงานแต่ Queen Cup คือการทำงานที่จะต้องมีสติและความละเอียดละออสูงจุดทศนิยมการสะกดตัวถูกหรือผิดการส่งอีเมลถูกหรือผิดกลายเป็นว่าส่งอีเมลจากบัญชีไปส่งให้การตลาดจากการตลาดไปส่งให้ IE โอ้โหปวดหัวกันสะบัดเพราะว่าอีเมลที่ท่านส่งไปดันเป็นข้อมูลเฉพาะเกี่ยวกับแผนกนั้นๆมันไม่สามารถเปิดเผยได้ถึงเวลาปุ๊บท่านจะมาน้ำตาตกในต้องเป็นได้การทำงานจะต้องมีสติเยอะๆคิดเยอะๆดูดีๆก่อนว่าส่งไหมไม่ใช่โลกๆเซ็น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 กลับมาแก้เนี่ยงานงอกงานมันบานกระไทยเลยนะคะพี่ขาเตือนด้วยความหวังดีนะ เพราะถึงเวลาเกิดอะไรผิดพลาดปุ๊บท่านจะได้ไพ่สี่ดาบคือโคตรเครียดโคตรกังวลการเงินก็ drop ความรักก็ drop การงานก็มีปัญหาเขาเรียกว่าโอ้โห พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกใช้คำนี้ได้เลยนะพระศุกร์เข้าพระเสาร์ก็แทรกกันเก่งจริงๆยังไงก็เป็นกำลังใจแบบ love ๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าคนเกิดวันศุกร์คล้ายๆวันพฤหัสแต่วันศุกร์โดนเยอะกว่าวันพฤหัสตรงที่ว่าเจอในลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรเจอในลักษณะของการปรับปรับรับโชค เริ่มต้นเดือนจะต้องคิดดีๆที่อาจารย์เตือนไว้ที่อาจารย์บอกไว้ให้มีสตินิดนึงจะทำอะไรปุ๊บนึกถึงคเณชาพันล้านบอกเอาไว้ นึกถึงอาจารย์ซันเตือนเอาไว้ เพราะอย่างที่เราบอกว่าที่นี่ไม่มีการรับขันไม่มีการสะเดาะเคราะห์ให้เราดูแบบเรียวๆทำๆและเป็นการเตือนสติของท่านเพื่อเป็นสะพานบุญเพื่อในการเสริมบารมีให้กับแด่องค์พ่อพระพิฆเนศแค่นั้นเอง คนเกิดวันศุกร์อย่าลืมพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าอโหสิกรรมและ signature ของท่านคือการทำบุญตักบาตรและกรวดน้ำขอโทษเขาเยอะๆและมีสติไหว้เจ้าที่ที่ทำงานได้ก็จะดีมากๆกอไก่ล้านล้านตัวนะคะวันนี้ใครที่เกิดวันศุกร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บันทึกคลิปแล้วก็มีสติกันเยอะๆนะคะไปกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย